เขาเอิ้นอีหยังก่ออีหลาเห็นน่ะ
กุมารทอง
กุมารทอง
กุมาร
กุมารทอง หัวจุกเลยบ่
หัวจุก
จ้า
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ป๊าดฝันสมบทนี่ลูก
เห็นจ้ะ
โอ
บ่ฝันเห็น
้ ว่าแม่นฝันถึงได้ดีนี่น่ะ
เห็นคัก
ฟังตังโดนน่ะ
แล้วมันหัวเราะนำ
อืม
มันหัวจังใด
เฮ้เฮ้เฮ้จั่งซี้
โอ้ โธ่ว่าบ่ขนลุกแท้ มื้อนี้ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะเป็นทางการ
ครับผม
ตามต่อน้องริต้างวดที่แล้วคือแม่นแต่ละทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ
น้องให้009กับ006นะคะ มันก็ออก90กับ60บอกบางหันนี่
อ่า
ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเลขแตกซาซ่ายเด็กมีเซนส์ อีหลาไปเห็นผีว่าสั่นผียางก้มหน้าติลูก งวดที่แล้วเนาะจื้อได้บ่ผียางก้มหน้า
มันก้มยังไงลูก
ก้มอย่างนี้
เออ <laughs> งวดที่แล้วมันถือได้ก้มจังไหนก็เอาก้มให้เบิ่งไหม
ก้มอย่างนี้ ก้มไม่เด้อ
ผีมาให้รางวัลที่หนึ่ง้
โอ ผีก้มอย่างนี้บ่ลูก
009 กับ006เป็นว่างวดที่แล้วเด้อนี่ เขาของน้องอีหลีไหม
อืม
บาทนี้ เป็นร้านเจนุชวะเจนุช
เออ
เจนุชได้ซื้อน้ำร้านบ่ล่ะ
บ่ได้ซื้อนำหยังวะ
เจ้าก็บ่ซื้อเพราะเจ้า
บ่
โอ้ยเจ้าไปซื้อตัวใดบาทนี่
บ่ได้ซื้องวดนี้ซื้อ
งวดบ่หันงดบ่ได้ซื้อติคือบ่ซื้อน้ำหวานแนวหัน
แม่น บ่ได้ซื้อนำแกแหม บ่ซื้องวดที่แล้วบ่ซื้อ
อันนี้เป็นผู้ใดก็แนะนำแน่เจนุช
อันนี้บ่
เป็นลูกของไผฮะ
อันนี้ลูกของตาตุ้ยเซียนตุ้ย
น้องชายบ่ เป็นน้องหรือเป็นอ้าย
อ้าย อ้าย
อ้ายเจนุชเด้อค่ะเด้อ กะซำว่าน้องริต้าเป็นหลานเนาะจ้ะ อีหลาฝันไปงวดนี่
ยังจ้ะ แต่มีเลขมัก
อ๋อ
มีเลขมาก
มีเลขมัก
ผีบ่มาหาบ่ผีตัวเก่านั่นน่ะ
บ่จ้า
บ่ทันได้มา
ผีนี่เวลาอีหลาเห็นผีมันเฮ็ดจังไดอยู่เกาะ
มันย่างตามคนแล้วมันก็ก้มหน้าจั่งซี้
อ๋อ
โอ้
งวดนี้ผีมา หาอีหลาบ่ผีตัวเก่าน่ะ
บ่จ้า
บ่ แต่ว่าอีหลามีแต่เลขมักมันบ่
จ้า
ตามปกติอีหลาสิพ้อผีพ้ออยู่แถวใดลูก
พ่ออยู่หม้องใด
ไปพ้ออยู่ไส
หม้องบ้าน
โอ้ของบ้าน
แล้วก็หม้องพวกในป่า
บ้านก็ในป่า ป่าข้างทางสิบ่
จ้า
อีหลาออกไปเด็กบ่จังพ้อมัน
ดึกจ้า
จักทุ่มลูก
2 ทุ่ม
โอ
ตอนนั้นอี้หล่ากำลังขี่มอเตอร์ไซค์กับแม่อีหล่า ตอนนั้นอีหล่าหันไป
เห็น
เบิ่งแล้วเห็น เป็นผู้หญิง
มันเฮ็ดจั่งใดใส่อีหล่า
ผู้หญิง
มันยืนอยู่ซื่อซื่อ
เออเป็นผู้หญิงเด้
ยืนอยู่ซื่อๆยืนก้มหน้าบ่
จ้า บ่จ้า แต่มันร้องไห้เป็นสี เลือดเป็นสีแดงเลย
อืม
ร้องไห้
อันนี้ฝันบ่ลูกหรือว่าเรื่องจริง
เรื่องจริง
เห็นตัว
โอ้
<laughs> อีหล่าว่าเพิ่นเห็นเฮาก็บ่จักดอกเพิ่นเห็นบ่เห็นเนาะ
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งก็แล้วกันเนาะ
โอ้ยลองเบิ่งไปดึกเนาะ ไปดึก
บ้านแกอยู่ติดป่าช้าพอดีเนาะ
แม่นบ่เจนุช บ้านติดปราสาท
แม่เออ
เฉพาะงวดที่แล้วเราอยากบอกเนาะ
แม่น
เราแล่นลงมาหาเนาะ คันสมมุติว่าเลขถูกนี่อีหล่าอยากได้หยังเนาะงวดนี้
อะไรอิหยัง
มื้อนี้แม่บัวก็สิให้ติปอยู่ดอกบอกเลขถูกทั้งบนทั้งล่าง
อ่า
อืม
แต่อีหล่าสิอยากได้หยังเอาเว้าแนวอยากได้ก่อน
อยากได้อิหยังตอนนี้
อยากได้อีหยังคันมันถูกนี่งวดสิมานี่
ถูกอยากได้อิหยังเว้าดู
อยากได้
ได้หยัง
เงิน
อยากได้เงิน
อยากได้เงิน
แนวอื่นบ่เอาแล้วเสียเงิน
อ่า
เอาไว้ไปโรงเรียน
เอาไปเฮ็ดหยังเนาะเงินนี่
ไปโรงเรียน
เอาไปโรงเรียน
อ๋อไปโรงเรียนค่ะพี่น้องได้ไปโรงเรียนมื้อจักบาทนี่ล่ะ
20 บาท
20 บาท บาทนี้ถือเก่งๆมื้อนี้ก็สิ ให้รางวัลคนบอกแม่นอยู่
อืม
<laughs> เจ้าก็อย่าพลาดเด้อเจนุชเจ้าก็ได้
ว้ายไปสิรู้ว่ามันแม่นขนาดนี้เนาะแม่นอีหลี
เออ มันทุ่มเอาคักเลยเนาะ
เออแม่น
ทั้งบนทั้งล่างเลยเด้เจ
แม่น
เออ งวดนี้เพิ่นมาหาอีกแม่นบ่
มาอีกนี่
มาเองแม่นบ่
มาเองนี่
โอ้คักคัก
มาเองมักเองเลขตัวนี้มักของแกเอง
อืม มักเองมาเอง
มาเองมักเอง
คือเลขนี่ คันเราบ่มักเราก็บ่ว่าเนาะ
บ่ ก็จังว่าบ่ทันได้ฝันก็คือบ่ทันได้ฝันแต่ว่า
อืม
เลขมักมักมีแล้วมันว่า
มักมีแล้วว่าซั่น
<laughs>
งวดนี้อีหลาให้เจ๋งๆแหน่มักตัวใดน้อน้องตา
มักตัวใดล่ะ
750
โอ้
750 สองตัวล่างเลยลูก
50
สองตัวล่าง 56
56คักบัดนี้พี่น้องเดี๋ยวสิทำการ
จดก่อน
เก็บข้อมูลกันบัดนี้ <laughs>
750 กับ56นะครับรอบนี้นะครับน้องริต้านะครับ
จดก่อน
งวดเมื่อกี้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะ
โอ้แม่นแม่นของ อีหลาอยู่เด้อีหลาอยากได้เงินไปโรงเรียนเนาะ
อืม อืม ผีก็มาบอก แต่ว่างวดนี้ผีไม่ได้มาเป็นเลขมักเหรอครับ
เลขมัก มักกับแม่นคือกันเด้เนาะเจนุชแม่นบ่เลขมัก
อืม
แม่นเด้อ
คันได้บอกคือแม่น
มันได้มาบอกกับแม่โลด
750บ่อีหลา
อืม
50
ตัว
จ้า
ตัวน้อยๆนี่เคยถูกผีหลอกอยู่ด้วยนี่ แมนแมนบ่ลูกเคยถูกผีหลอก
ว้าย
อีหลีบ่
บ่ลูก มันทำท่ายังไงผีหลอกนะตอนที่เจอหลอกนะ
มันเป็นจั่งใดมันเฮ็ดจั่งใด
ทำให้พ่ออาร์ตดูหน่อยดู มันทำท่าแบบไหนลูก
มันเฮ็ดจั่งใดใส่
มันเฮ็ดหน้าผีหลอกจั่งใดผีหลอก
มันจะยืนอยู่เฉยๆแต่มันจะจับ ไหล่คน
เออจับไหล่
บ่ มันสิแลบลิ้นใช่บ่
แลบ มันแลบลิ้นใส่บ่
จ้า
มันเฮ็ดจั่งใด
เฮ็ดแลบลิ้นดูไหนมันเฮ็ดไหนมันเฮ็ดไหนเฮ็ดดู
<laughs> เออเฮ็ดไว้เฮ็ดไว้
เฮ็ดเด้อเฮ็ดไหน
ปานเฮ็ดจั่งซี้บ่ยามมันแลบลิ้น
เฮ็ดให้แห้งดูแลบลิ้นมันเฮ็ดแอจังซี่เลยบ่
ผีบ่แลบลิ้นหั่น
เออ
โอ้
มันหยอกกันล่ะ
มันหยอกบ่ฮะ
มาหยอก
ค่ะคือน้องอยู่ปอใดน้อค่ะ
ป.3 จ้า
ป .3นะคะ รู้ละ อีหลาจับให้ FC เบิ่งนำเนี่ย อันนี้ให้เลยนะคะ ขันผีมาหานี่ฟ้าวมาบอกยายนุชเด้อ
จ้า
มาบอกกัน แม่เบิกทรัพย์เด้อลูกเด้อ พ่อได้ค่าขนมไปโรงเรียนเนาะ75056ค่ะแต่ว่าเบิกทรัพย์หันหัวหายน้ำเป็นหาเก้าเพราะว่า6กับ9มันตัวเดียวกันเนาะยายนุชเนาะ
แม่น
บางเทีกันก็ลอยมาคือกันแม่นบ่ล่ะ จับไว้นิ่งๆนะคะวันนี้เจ๋งๆน้องริต้า จัดไปบ่ให้พลาดบ่ให้เสียอีหลามักตัวใดก็หมู่ เอาวงกลมไว้เนี่ยมักตัวใดอีหลามักตัวใด
มักตัวใด
วงงามๆเบิ่งให้ FC
งาม มักตัวใดที่สุดเลยมึง
เจนุชใจขึ้นนะเจดวงก็ใจขึ้นนะ มาอีกแล้วแม่ 50
น่ะว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้ว
โอ้
โอ้
บอกแล้วมาแล้วเนาะ
คักอีหลีเห็นบ่ตัวนี้นั่น
มักอีหลีอ่ะ
วงกลมไว้เลยชอบพิเศษเนาะ
นี่เห็นว่า
750พี่น้องมักน้ำนองดีตาก็ไรก็เช่เจนุชมักบ่เจนุช
มักมันอยู่
มักวะ
มัก
มักตัวใด
นี่ล่ะ
50นี่ติ
เออ
<laughs> งวดนี้ถอดท่องขายซื้อรถมันเลย
เออ บ่ว่าแล้วงวดนี้
<laughs> มักน้ำหลาน
<laughs>
เออเอา จังไดก็ให้น้องดีตาเพิ่นสมหวังอยากได้หยังก็ว่าแง่ง คันได้
ได้ยัง
อยากได้
ถึกนี่
ว่าแง่ง
เงินจ้า
อยากได้หยัง
ได้เงินไป
แต่มีเรื่องนิดนึงอีหล่าเห็น
อีละ
ถ้าเอาลงก่อนเอาลงก่อน
ยัง
เอออีหยังอีหยังอีละ
ลงนะเห็นอะไรเห็นอะไรนั่นนะ
ตอนนั้น อีหล่าลุกขึ้นมาเหี่ยวอยู่ซื่อๆเห็นกุมารทอง
เฮ้อ เห็นกุมารทอง
ปาดไปเห็นอยู่ไส
เห็นลูกแก้ว
ฮะ
เห็น
เห็นอยู่ในไส
เห็นกุมารทองเลย
อยู่บ้านจ้า เพราะว่าอีแม่มีกุมารทอง
เห็นกุมารทองเลยลูกแก้ว โอ้
เพิ่นเลี้ยงไว้บ่
จ้า อีแม่เอาให้
โอ้ อ้าวเป็นโตจังไดลูก
มันเป็นตัว มัดเป็นจุกแล้วก็ใส่โจงกระเบนแต่เสื้อบ่ใส่
โอ้ โอ้
อืม